สวัสดีค่ะ แม่ปูจ๋า channel นะคะ วันนี้แม่ปูจ๋าก็จะมาแนะนำเทคนิคนะคะสำหรับคนที่ขี่ Fortuner แล้วประตูค้างจะแก้ไขยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ มาดูตรงจุดปุ่มนี้นะคะ ก็คือปุ่มนี้นะคะ บางทีเราไปล้างรถแล้วบังเอิญว่าเด็กล้างรถเนี่ยอาจจะไปเผลอกดปิดนะคะทำให้เราเปิดประตูหลังรถ Fortuner ไม่ได้นะคะ ให้กดอึ๊ก แล้วมันจะเด้งออกนะคะ อันนี้ก็คือเข้าสู่โหมดปกตินะคะ ตรงนี้เท่านั้นเองค่ะ แล้วคราวนี้คุณก็ลองดับเครื่องแล้วก็ไปเปิดหลังรถคุณดูนะคะ ว่าเปิดได้หรือเปล่า เดี๋ยวปูจะลองไปเปิดดูนะคะ นี่นะคะสวิตช์ power door off นะคะ ตรงนี้จะต้อง เด้งขึ้นมาจนเห็นแถบสีส้มแบบนี้นะคะ เราถึงจะเปิดปิดในระบบปกติได้นะคะ ไม่งั้นบางทีถ้าเกิดไปเผลอปิดแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาที่เราจะเปิดประตูตรงนี้นะคะ จะเปิดไม่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับเทคนิคการแก้ปัญหาประตูหลัง Fortuner ค้าง วันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าคุณแม่บ้านคุณผู้หญิงทุกๆท่าน จะแก้ปัญหาเรื่อง Fortuner ประตูหลังค้างกันได้เองนะคะ บ๊ายบาย แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ